แข่งกับฉันเหรอ
เอ้ย ให้เธอให้มาหมดแรงก่อนดิ
โอ้ฉลาด
<laughs> อ่ะส่งกันซ้อมกัน
อ่า
อืม
สั้น
ถือว่ากลางๆ ไปเก่งหลอดเสียงก็ต้องตะโกนไปดังๆเลยอ้ายอะไรอย่างเงี้ย อืม
อ่า
เอออย่างเงี้ย เออ อันนี้อันนี้ใช้ได้ละอันนี้ใช้ได้ละ อันนี้ใช้ได้ยาวยาวพอใช้ได้ แม่มัวแต่เก่งหลอดเสียงเงี้ยอามาเยอะเอ๊ะอย่างเงี้ย เอ๊ะอะไรเงี้ย มันต้องอ้าวอะไรดังๆไปเลยดูสมปองมาตัวอย่างเดี๋ยวก็หาว่า ผมเอาเปรียบผมจะลองให้ดูก่อนนะเป็นตัวอย่าง แล้วเดี๋ยวค่อยแข่งกันเดี๋ยวหาผมหลอกให้มาออกกำลังกายไปก่อนแล้ว
อืม
ค่อยมาแข่ง ดูนะตัวอย่าง
อ่า
อ้า อะไรวะ ยาวเหมือนกันไม่ใช่ไม่ยาวอืมหัวเราะเยาะ จับผิดอะไรกูได้หรือเปล่าวะเนี่ย ถามจริงจับผิดอะไรได้ป่ะเมื่อกี้ กูสารทำตัวทำเนียนแล้วนะ ฮะ ถามจริงๆจับผิดอะไรได้เปล่า
ไอ้ตอนนี้หันมามองมา
จับผิดได้เว้ยกูเรียกกูหลอกสำเร็จ
อ๋อที่แรกไม่มองหน้าใครตอนหลังเหลือบตามาดูแม่ ใช่ป่ะตรงเนี้ย
ใช่ กูเสียงกูผิดปกติแล้วกูจะดูว่าจับกูได้หรือเปล่าวะ เลยหันมาดูว่าเอ๊ะจับสังเกตได้เปล่าวะ ยังจับยังยังดันจับได้ พร้อมแข่งกับผมยัง
เหนื่อยไม่เอา
อะไรอ๋อไม่มั่นใจ
หัวเราะอีกเหนื่อยเลย
แล้วผมก็หัวเราะ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เสียเปรียบดีว่าฮะ ไม่ได้เสียเปรียบนะ อืม
เอ็งปีนขึ้นต้นไม้นั้นได้มาก เนี่ย
ได้ทำไมไม่ได้
แล้วถ่ายรูปมึงเหมือนลิง
โอ้ย เดี๋ยวขอดูแม่สีสุขมัน
ดูให้ดีนะ
เล่นกูโลดโผนนะกูเนี่ยให้ ให้ให้ผมเนี่ย ปีนจากต้นไม้นี่นะ แม่บอกให้ปีนขึ้นมาเนี่ยนะ ขึ้นมาแล้วไปยืนถ่ายรูปตรงเนี้ย ถ้ากูจะรอดไหมวะเนี่ยสงสัยกูได้ตกน้ำแง่ เดี๋ยวขอวัดความสูงหน่อย นี่นะยืนนะความสูงตรงจุดนี้นะคือ สุดมือผมพอดีเลย ก็ประมาณ เท่าไหร่วะ เออ นี่มันเสียงนกหรือเสียงอะไรวะมันเสียงพูดมันเสียงนกพูดได้เลยวะ ร้องแง่แง่แง่ อืม แม่สีสุกมันเป็นอะไรกับกู แล้วกูจะปีนขึ้นได้ป่ะเนี่ย ถึงถ่ายรูปได้นะมาก็ตัวผมเล็กนิดเดียว
ต้นนี้ก็ได้แน่
ตอนนี้ผมยืนได้แน่ ตอนเนี้ย
เนี่ยนั่งตรงเนี้ย
ให้ผมนั่งเนี่ย
เออ
อ่ะลองดูก็ได้วะ หืม แต่ แข่งกันก่อนนี่แข่งเที่ยวนึงก่อนคลิปมันเพิ่งจะสี่นาทีละ ส่งเสียงแข่งกัน
แข่งอะไร
เมื่อกี้พักมาแล้วนี่
อ่ะ บอกเลยเลขหนึ่งสองสาม
อ่าพร้อมยัง หนึ่งสองสามอ่ะอ่า ใครก่อน
รู้สึกสูสี
สูสี ทางนั้นต้องชิง เอาไปใกล้ๆเดี๋ยวอัดเสียงมันขี้โกงกูเก่งเนี่ย
รู้สึกว่าเสียงแห้งเลยอ่า
อืม อ่ะ ส่งเสียงเลยหนึ่งสองสาม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่า โอ้ยกูแพ้มึงอ่ะ
แพ้แล้ว เฮ้ยกูก็เหนื่อย เอาละจบคลิปไปก่อน